สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาอาหารใต้ค่ะ ร่อยแรง ไปเก็บดอกสโหนมาทอด กับทำดอกสโหนไข่เจียวดอกสโหนกันจ้า ผักบ้านๆนะเธอ ผักปลอดสารนะจ๊ะ หากินยากนะจ๊ะ ของอย่างเนี้ย เห็นแล้ววิ่งเข้าใส่เลยจ้ะ เพราะฉันชอบทาน ฉันชอบมากดอกสโหนนี่ชอบมาก ลวกจิ้มน้ำพริกกะปิอย่างนึงโอ้ยโคตรโคตรเลยเธอ อร่อยมาก เก็บให้เยอะหน่อย ฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยนะคะ สาอาหารใต้ร่อยแรงค่ะ พิมพ์ SA เลยค่ะ SA แล้วก็สาอาหารใต้ SA แล้วก็อาหารใต้ร่อยแรงค่ะ ตัวหลังเป็นภาษาไทยตัวหน้าเป็นภาษาอังกฤษ
เราได้ตัด
ฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆเลยนะจ๊ะ กดติดตามด้วยค่ะ มาเก็บ ดอกสโหนทำไข่เจียวดอกสโหนกันจ้ะ เดี๋ยวจะร่อนกระทะให้ดู จะร่อนกระทะให้ดู เก็บดอกสโหนกันก่อน เอาไปเจียวกับไข่ โคตรโคตรอร่อยเลยค่ะ เก็บให้เยอะหน่อย เห็นไหมสวยมากเลย ฉันชอบอะของที่เราชอบ
โอ้ย เดี๋ยวรถ ฉันได้ความรักเยอะแยะเลยเธอ อะไรหรือนี่ หา
ฝากช่องสาอาหารใต้
อะไรเธออะไร
เรามาเจียวกันเลยค่ะ ตอกไข่3ฟอง ใส่น้ำปลาชูรสนิดหน่อย เจียวกันเลยจ้า เดี๋ยวจะร่อนกระทะให้ดู ร่อนกระทะกันจ้า ร่อนกระทะ ฝากช่องสาอาหารใต้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆเลยค่ะ